โอเค
สวัสดีครับพี่ๆครับผมกุ้งสปนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ บ่อตกกุ้งเทพเทพานะฮะเดี๋ยวให้ดูป้ายนะ บ่อเขาสวยงามมากเลยผมชอบมากๆเลยอยู่ที่ถนนเทพารักษ์นี่เองครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้ดูนะฮะดูบรรยากาศ สวยงามมากดูไปรอบๆก็สวยจริงๆเดี๋ยวพาเข้าไปดูในบ่อนะฮะ ดูบรรยากาศภายในร้านนะครับสุดยอดมากๆ เป็นร้านของพี่ชายผมเองนะ
เป็นไงครับเล่นง่ายๆเนาะ
เพิ่งเปิดมันมาดเลยเปิดใหม่ๆเลยครับ
แพ้ทายนะครับตัวสุดท้ายเท่านั้นเองว่าฝั่งผู้หรือฝั่งที่เท่านั้นเองนะครับ
อาหารก็อร่อยนะ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในนะฮะดูบรรยากาศข้างในครับ แจ๋วมาก บรรยากาศภายในร้านแบบ ชิลๆนะ ชิลๆคนนั่งตก กุ้งกันแล้วก็
เมื่อกี้กุ้งตกไปแล้วนะครับเมื่อกี้กุ้งตกไปแล้วขออนุญาตกุ้งบ่อบ้างดีกว่า
ทานอาหารไปด้วยนะฮะมีเหล้ามีเบียร์อะไรครบทุกอย่างพร้อมนะ
กุ้งบ่อบ้างดีกว่า
มาเที่ยวได้นะว่างๆมาเที่ยวได้นะราคาก็ไม่แพงด้วย ค่าตกกุ้งก็คันละ89 บาทนะฮะต่อชั่วโมง
ตรงนี้เลย สองเลยนะครับสองชุดเลย
สวยนะน่านั่งมากบรรยากาศแบบชิลๆเลยนะรอบๆก็เป็นธรรมชาติ
33 กับ34 ครับช่องเบอร์
ครับดูบรรยากาศ บ่อเป็นไงแจ๋วไหมเป็นร้านของพี่ชายผมเองนะมาเที่ยวกันได้ถนน อยู่ถนนเทพรักษ์นี่เองฮะไม่ไกลนะถ้าอยู่กรุงเทพก็มาได้ฮะละแวกใกล้เคียงก็มาได้ปริมณฑลก็มาได้ครับ
เอามา
ยังไงเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้แล้วกันนะฮะ
ขอเป็นกุ้งบ่อบ้างดีกว่าขอเป็นกุ้งบ่อบ้างเป็นกุ้งบ่อนะครับเบอร์2ขออนุญาตนำโชว์ตัวนะครับดูที่มือได้
โอเคฮะ ร้านอาหาร
ไม่มีกุ้งตกมาเปิด
บ่อตกกุ้งเทพเทพานะครับปักหมุดมาได้เลยเดี๋ยวผม ทิ้งแผนที่ไว้ให้กันแล้วกัน มาได้ครับมาอุดหนุนกันนะฮะอุดหนุนพวกเราครอบครัวสปนะฮะขอบคุณทุกคนมากนะครับ
กุ้งตัวนี้
ยังไงถ้าใครมาแล้วก็
การซ้ำซ้อนนะครับพิการซ้ำซ้อน
ทำคลิปแท็กหาผมด้วยก็ได้ฮะ
สองข้าง
หรือถ้ามาแล้วก็ติดต่อหาผมได้เดี๋ยวผมมาต้อนรับเองฮะขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนมากนะฮะอย่าลืมนะครับบ่อตกกุ้ง
ครึ่งหนึ่งครับ ขาหายครึ่งหนึ่งข้างหนึ่ง
เทพเทพาครับ สวัสดีครับ
ขา